จีนอาจจะไม่ได้ต้องการดันหยวนขึ้นมาแทนที่ดอลลาร์ในฐานะสกุลเงินหลักของโลก แต่กำลังขยายอิทธิพลของหยวนในซีกโลกใต้เพื่อปูทางไปสู่การใช้งานหยวนที่เพิ่มมากขึ้น จีนจะใช้วิธีการใดในการทำให้หยวนขึ้นมาโดดเด่นบนเวทีโลก วันนี้กรุงเทพธุรกิจจะบรีฟให้คุณฟัง ก่อนไปฟังสาระดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกรุงเทพธุรกิจทุกช่องทางด้วยนะคะ มาตรการภาษีตอบโต้ของโดนัลด์ทรัมป์จุดชนวนความตรึงเครียดในตลาดการค้าทั่วโลก ซึ่งสถานการณ์นี้ทำให้ดอลลาร์อ่อนค่าลงอย่างหนัก ซึ่งขณะเดียวกันก็ทำให้ความต้องการเงินหยวนเพิ่มมากขึ้น เมื่อบรรดานักลงทุนมองหาทางเลือกอื่น พร้อมกับการขับเคลื่อนนโยบายการเงินของจีน ทำให้สายตาทั่วโลกจับจ้องมาที่หยวน ในการประชุมหลูเจียจุ๋ย พานกงเซิง ผู้ว่าการธนาคารกลางจีน ได้อธิบายถึงแผนการขยายการใช้เงินหยวนในระดับสากล และยังได้เรียกร้องให้มีการพัฒนาระบบสกุลเงินโลกแบบหลายขั้ว ซึ่งจะมีสกุลเงินหลายสกุลเงิน ไม่ใช่เพียงแค่ดอลลาร์เท่านั้นที่จะครองเศรษฐกิจโลก ความมุ่งมั่นของธนาคารกลางจีนที่จะพัฒนาระบบการเงินแบบหลายขั้วไม่ได้เป็นเพียงความท้าทายบทบาทของดอลลาร์เท่านั้น แต่ยังเป็นทางเลือกใหม่สำหรับประเทศที่ไม่ได้รับประโยชน์ หรือว่าไม่ได้เข้าถึงระบบเศรษฐกิจของตะวันตกมากเท่าที่ควร ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงิน หรือว่าการเมืองก็ตาม อย่างแรกคือการสนับสนุนโครงการ บี อาร์ ไอ หรือว่า หนึ่งแถบ หนึ่งเส้นทาง ด้วยโครงสร้างพื้นฐานทางการเงิน โครงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ที่เชื่อมโยงจีนกับหลายประเทศทั่วโลก ทำให้แบงก์ชาติจีนได้ใช้โอกาสนี้ในการผนวกการใช้เงินหยวนเข้ากับการดำเนินโครงการ โดยการให้เงินทุนสนับสนุน และการสร้างช่องทางการชำระเงินด้วยเงินหยวน ทำให้สกุลเงินนี้เป็นที่รู้จักและใช้ในประเทศที่เข้าร่วมโครงการ บี อาร์ ไอ มากขึ้นถัดมาคือการทำข้อตกลงแลกเปลี่ยนสกุลเงินแบบทวิภาคี โดยแบงก์ชาติจีนได้ลงนามในข้อตกลงแลกเปลี่ยนสกุลเงิน Currency Swap Agreements กับกว่า สามสิบ ประเทศทั่วโลก ข้อตกลงเหล่านี้จะช่วยให้ประเทศคู่ค้าสามารถใช้เงินหยวนในการชำระค่าสินค้าและบริการระหว่างประเทศกันได้โดยตรง แทนที่จะต้องแปลงเป็นดอลลาร์ก่อน ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงจากความผันผวนของดอลลาร์และลดต้นทุนการทำธุรกรรม นอกจากนี้ยังมีตัวเลขที่น่าสนใจค่ะว่าจีนได้เสนอเงินกู้ในอัตราดอกเบี้ยที่น่าสนใจกับประเทศกำลังพัฒนาโดยเฉพาะในแถบเอเชีย และอัตราเงินกู้ในสกุลเงินหยวนก็กำลังมีมูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากการศึกษาของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดที่เผยแพร่ในเดือนพฤษภาคม พบว่าในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา สินเชื่อสกุลเงินดอลลาร์ที่มอบให้แก่ประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ในเอเชียลดลงถึง สิบ หกเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อไปดูสัดส่วนสินเชื่อดอลลาร์ที่ธนาคารจีนปล่อยก็ลดลงจาก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีที่ผ่านมา ขณะเดียวกันถ้าไปดูข้อมูลจากทางการจีนก็สะท้อนให้เห็นว่าสินเชื่อข้ามพรมแดนในสกุลเงินหยวนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเป็นประมาณ ยี่สิบจุดสี่ ล้านล้านหยวนในปีที่แล้ว ซึ่งเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัวจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่อยู่ที่ประมาณ สิบจุดสาม ล้านล้านหยวน ซึ่งการที่ธนาคารจีนลดการปล่อยกู้ด้วยสกุลเงินดอลลาร์นั้น สอดคล้องกับวัฏจักรดอกเบี้ยขาขึ้นของเฟดที่เริ่มต้นขึ้นในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อควบคุมภาวะเงินเฟ้อ ส่งผลให้อัตราดอกเบี้ยอ้างอิงของเฟดอยู่ในระดับสูงที่ สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ และในทางตรงกันข้าม แบงก์ชาติจีนได้ปรับลดดอกเบี้ยเงินกู้ชั้นดีระยะ หนึ่ง ปี ลงอย่างต่อเนื่องจาก สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหลือเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤษภาคมปีนี้ ดังนั้นความแตกต่างของดอกเบี้ยนี้ทำให้การกู้ยืมและการปล่อยสินเชื่อด้วยเงินหยวนมีต้นทุนที่ถูกกว่าเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์ จึงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ผลักดันให้จีนลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์ในการปล่อยสินเชื่อข้ามพรมแดน นอกจากนี้ค่ะภายใต้แผนการพัฒนาระบบสกุลเงินโลกแบบหลายขั้ว ตลาดหลักทรัพย์สำคัญทั้งสามแห่งของจีน คือตลาดหลักทรัพย์เซี่ยงไฮ้ ตลาดหลักทรัพย์ต้าเหลียน และตลาดหลักทรัพย์เจิ้งโจว ได้อนุญาตให้นักลงทุนสถาบันต่างชาติบางราย สามารถซื้อขายสัญญาซื้อขายล่วงหน้าและออปชั่นในตลาดจีนแผ่นดินใหญ่ได้มากขึ้น ซึ่งสิ่งนี้จะช่วยเพิ่มอิทธิพลของเงินหยวนในระบบการกำหนดราคาสินค้าโภคภัณฑ์ทั่วโลกด้วย รวมทั้งตลาดทองคำเซี่ยงไฮ้ เซี่ยงไฮ้โกลด์เอ็กชแนนจ์ ที่ในปีนี้ขยายธุรกิจออกนอกจีนแผ่นดินใหญ่เป็นครั้งแรก และประเด็นสำคัญคือการซื้อขายทองคำในฮ่องกงจะต้องดำเนินการด้วยเงินหยวน เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่าจีนที่เป็นทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภครายใหญ่ที่สุดของโลก ต้องการขึ้นมามีบทบาทในการกำหนดราคาสินค้าโภคภัณฑ์ โดยเฉพาะราคาทองคำ ดังนั้นการที่ตลาดทองคำเซี่ยงไฮ้เปิดตลาดใหม่ในฮ่องกง และอ้าแขนรับนักลงทุนต่างชาติ ถือเป็นสัญญาณที่สำคัญมากๆ และอีกหนึ่งสิ่งที่ถูกจับตามองมาโดยตลอดคือการเปิดตัวและการขยายบทบาทของหยวนดิจิทัล เพราะว่าจีนถือว่าเป็นประเทศแรกๆที่ริเริ่มและนำร่องการใช้สกุลเงินดิจิทัลของธนาคารกลาง หรือว่าหยวนดิจิทัลภายในประเทศ โดยในการประชุมหลูเจียจุ๋ยฟอรัม ผู้ว่าการแบงก์ชาติจีนได้ประกาศแผนที่จะขยายการใช้หยวนดิจิทัลไปสู่ระดับสากล ซึ่งหมายถึงการพัฒนาแพลตฟอร์มที่อนุญาตให้หยวนดิจิทัลถูกใช้ในการทำธุรกรรมข้ามประเทศ หรือว่าเป็นทางเลือกในการชำระเงินระหว่างประเทศมากขึ้น แม้ว่าจีนจะทุ่มเทอย่างหนักในการผลักดันหยวนขึ้นเป็นหนึ่งในสกุลเงินสำคัญของโลก แต่ก็ยังเผชิญกับอุปสรรคสำคัญหลายประการในการโค่นล้มดอลลาร์ สกอตต์ เบเซนต์ รัฐมนตรีคลังสหรัฐได้แสดงความคิดเห็นในการให้สัมภาษณ์กับบลูมเบิร์ก โดยกล่าวว่าการริเริ่มของจีนนั้นเป็นเรื่องที่เหลวไหลอย่างสิ้นเชิงค่ะ โดยให้เหตุผลหลักคือเศรษฐกิจของจีนยังคงมีการควบคุมอย่างเข้มงวด ซึ่งขัดแย้งกับคุณสมบัติของการเป็นสกุลเงินสำรองของโลก โดยเบเซนต์ได้ตั้งคำถามถึงสกุลเงินที่ไม่สามารถแปลงสภาพได้อย่างเสรี จากการที่เงินหยวนยังคงเป็นสกุลเงินที่ถูกควบคุมโดยรัฐบาล และไม่สามารถแลกเปลี่ยนหรือว่าโอนย้ายได้อย่างอิสระเหมือนกับเงินดอลลาร์หรือว่ายูโร ซึ่งเป็นข้อจำกัดพื้นฐานสำหรับสกุลเงินที่จะเป็นสกุลเงินสำรองที่ได้รับการยอมรับในวงกว้าง รวมถึงข้อจำกัดในการเคลื่อนย้ายเงินทุน ลองคิดภาพดูว่าถ้าเกิดว่าประชากรของจีนทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าล้านคน ต้องการถอนเงินออมออกจากระบบและเคลื่อนย้ายไปต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลของการลงทุนหรือว่าเพื่อความปลอดภัยทางการเงิน แต่รัฐบาลจีนมีกฎระเบียบที่เข้มงวดมากๆในการควบคุมการเคลื่อนย้ายเงินทุนออกนอกประเทศ ซึ่งทำให้เงินหยวนไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างเสรีในตลาดโลก แตกต่างกับดอลลาร์ที่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ หรือแม้แต่ปัญหาเชิงโครงสร้างภายในประเทศ เช่นการเกินดุลการค้า แม้ว่าการเกินดุลการค้าของจีนอย่างมหาศาลต่อตลาดโลก จะเป็นข้อดีในมุมของเศรษฐกิจ แต่กลับกลายเป็นอุปสรรคในการเคลื่อนไหวเงินหยวนในตลาดการค้าโลก เนื่องจากเงินหยวนที่ได้จากการค้าระหว่างประเทศ มักถูกนำกลับไปซื้อสินค้าจีน หรือว่าชำระหนี้ระหว่างประเทศ ตรงนี้ทำให้เงินหยวนไม่ได้ถูกนำมาหมุนเวียนในตลาดการค้าระหว่างประเทศเท่าที่ควร และปัญหาที่ยังแก้ไม่ได้คือปัญหาวิกฤตภาคอสังหาริมทรัพย์ เมื่อราคาบ้านอพาร์ตเมนต์ลดลงถึง หนึ่งในสาม หรืออาจจะลดลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้ชนชั้นกลางในเมืองจำนวนมากต้องสูญเสียเงินออมตลอดชีวิต วิกฤตการณ์นี้สร้างผลกระทบอย่างรุนแรงต่อการใช้จ่ายของผู้บริโภคและความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจโดยรวม การที่เศรษฐกิจภายในประเทศยังคงเผชิญหน้ากับความท้าทายเช่นนี้ ย่อมส่งผลกระทบต่อความน่าเชื่อถือและความน่าสนใจของเงินหยวนในสายตาของนักลงทุนต่างชาติ อุปสรรคเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าการจะผลักดันเงินหยวนให้เป็นเงินสำรองของประเทศ จีนจะต้องมีการผ่อนคลายกฎระเบียบภายในประเทศ และทำให้สกุลเงินหยวนสามารถแปลงสภาพได้อย่างเสรีมากขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้ขัดกับหลักการควบคุมของทางรัฐบาลจีนโดยสิ้นเชิง ท่ามกลางความพยายามของจีนในการผลักดันเงินหยวนให้มีบทบาทในเวทีโลก แดนหวังนักเศรษฐศาสตร์จากยูเรเซียกรุ๊ปให้มุมมองที่น่าสนใจในการสัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ The New York Times เธอชี้ให้เห็นว่าจีนไม่ได้ต้องการทำให้เงินหยวนเป็นสากลในความหมายแบบตะวันตก ซึ่งหมายถึงการที่สกุลเงินนั้นได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในฐานะสกุลเงินสำรอง มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนอย่างเสรี มีตลาดทุนที่เปิดกว้างและมีสภาพคล่องสูง และเป็นที่ยอมรับในการทำธุรกรรมทางการเงินและเชิงพาณิชย์ทั่วโลก เช่นเดียวกับเงินดอลลาร์ แต่แดนหวังกำลังมองว่าจีนกำลังทำให้หยวนเป็นภูมิภาค ซึ่งหมายถึงการผนวกหยวนเข้ากับการค้าการชำระเงินระหว่างประเทศ และการทำให้หยวนเป็นหนึ่งในข้อตกลงทางการเงิน ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนหรือว่าการกู้ยืมระหว่างรัฐต่อรัฐ ซึ่งจะสร้างความผูกพันทางเศรษฐกิจและการเมืองลึกซึ้งยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศกลุ่มซีกโลกใต้หรือว่า Global South ซึ่งมักจะเป็นประเทศกำลังพัฒนาในแถบเอเชีย แอฟริกา และลาตินอเมริกา โดยมีสัญญาณที่ชัดเจนว่าแนวทางการทำให้หยวนเป็นภูมิภาคนี้กำลังดำเนินต่อไป จากการที่ธนาคารต่างประเทศจำนวน หก แห่ง ซึ่งรวมถึงธนาคารขนาดใหญ่อย่าง Standard Bank จากแอฟริกาใต้ และ First Abu Dhabi Bank จากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้ตกลงที่จะใช้ระบบการชำระเงินระหว่างธนาคารข้ามพรมแดนของจีน แม้ว่าการทำให้หยวนเป็นสากลจะถูกจำกัดด้วยความท้าทายเชิงโครงสร้างและนโยบาย แต่การพัฒนาล่าสุดกำลังทำให้เห็นว่าจีนกำลังวางตำแหน่งของเงินหยวนให้เป็นทางเลือกและสามารถใช้งานได้จริง โดยเฉพาะในแถบซีกโลกใต้ และความพยายามเหล่านี้จะนำไปสู่การยอมรับในระดับโลกที่กว้างขึ้นหรือไม่ ยังคงต้องรอดูกันต่อไป ติดตามประเด็นร้อนเรื่องราวที่น่าสนใจที่คุณจะไม่ตกเทรนด์ เราจะบรีฟให้คุณฟังที่กรุงเทพธุรกิจค่ะ